สวัสดีครับผมโค้ชเป้งนะครับกับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับท่าบริหารกล้ามเนื้อปีกนะฮะด้วยยางยืดซึ่งสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ได้เตรียมยางยืดไว้ก็สามารถทำด้วยมือเปล่าหรือว่าใช้ตัวขวดน้ำหรือว่าดัมเบลแทนได้เลยนะฮะ เบื้องต้นกล้ามเนื้อปีกเนี่ยที่เราจะออกกำลังกายวันนี้ก็จะเป็นท่า bent over row นะครับคือปกติก็จะใช้ดัมเบลก็คือใช้การพับตัวลงไปเนี่ยแล้วก็ทำการดึงนะครับดึงขึ้นมาฉะนั้นเราก็สามารถเนี่ยใช้เป็นขวดน้ำเป็นดัมเบลเนี่ยหรือว่าเราลองใช้มือเปล่าเนี่ยแค่เราแทงศอกไปด้านหลังนะครับเวลาเราแทงศอกไปด้านหลังเนี่ยเราก็ใช้กล้ามเนื้อปีกแล้วถ้าเราทำได้อย่างถูกต้องเนี่ยต่อให้เป็นมือเปล่าเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อปีกเนี่ย มันเก่งนะครับอ่าแล้วก็ผ่อนคลายหายใจออกแทงศอกไปข้างหลังให้ไกลที่สุดแล้วก็ค้างไว้นะครับในกรณีที่เราเริ่มออกกำลังกายจริงจังก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีแรงต้านนะครับเพิ่มเข้ามาทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็จะมีการซื้ออุปกรณ์ โดยเฉพาะยางยืดนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้มีครับผมก็แนะนำอันนี้จะเป็น power band หรือ strength band ก็คือจะค่อนข้างหนานะครับเริ่มจากการเซตท่านะครับให้ทำการเหยียบ เหยียบเอาไว้ขากว้างประมาณสะโพกนะครับแล้วก็พับตัวลงไปเริ่มจับที่ ยางให้เกิดความตึงนะครับยืดอกนะครับหลังให้ตัวให้หลังตรงตัวเราเป็นแผ่นนะครับเกิดจากการแค่พับสะโพกไม่งอหลังหรือว่าไม่ทำการแอนหลังมากเกินไปนะครับให้ตัวเรายืดตรงขึ้นไป นะครับอ่าหลังจากนั้นพอเราจับยางไว้ได้เนี่ย หายใจออก แทงศอกไปด้านหลังนะครับ ค้างไว้สักเล็กน้อยค่อยๆหายใจเข้า ลงมานะครับอย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีแบนเนี่ยก็ก็นั่งอยู่เฉยๆทำตามไปได้เลยเดี๋ยวเราลองทำไปเลยนะครับพร้อมกันสิบครั้งเต็มตัวนะครับ สังเกตนะครับตลอดการทำเนี่ยจะไม่มีการโยกนะครับไม่มีการงอตัวตัวเราจะล็อกไว้ข้อต่อเดียวสองข้อต่อคือมีแค่หัวไหล่กับข้อศอกที่มีการขยับนะครับอ่าแล้วก็ตัวยางยืดเนี่ยเป็นอุปกรณ์สารพัดประโยชน์มากๆเลยเราสามารถปรับเพิ่มความหนักความเบาได้ง่ายๆคือกรณีที่มันเบาเกินไปคือดึงขึ้นไปแล้วรู้สึกเอ้ยไม่ค่อยได้ผลเนี่ยก็ให้จับไปให้มันใกล้ขึ้นนะครับอ่าความหนักมันก็จะมีมากขึ้นเดี๋ยวเราลองทำตามพร้อมกันไปอีกสักสิบครั้งนะครับ อ่า นะครับอันนี้ก็จะได้บริหารกล้ามเนื้อปีกทีนี้มีข้อควรระวังนะครับเอ่อนอกจากว่าจะตัวงอตัวพับแล้วเนี่ย ระหว่างที่เราทำนะครับเวลาเราดึงเนี่ยสังเกตว่าเวลาดึงเนี่ยศอกจะถูกแทงไปด้านหลังนะครับ ข้อศอกไม่ได้พับเข้ามาเป็นมุมแหลมอย่างนี้ คือถ้าเวลาเราดึงแล้วข้อศอกเนี่ยถูกดึงขึ้นมาหาหัวไหล่เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราเล่นหน้าแขน อ่าบางคนเนี่ยมันคล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับยางเนี่ยมันถูกดึงขึ้นมาเหมือนกันแต่มันถูกดึงจากการที่ว่าเราใช้แขนงอขึ้นมาอย่างนี้ อ่าหัวไหล่ไม่ได้มีการขยับนะครับอ่ามันต้องแทง แทงศอกไปด้านหลังนะครับตรงนี้จากแขนตรงงอเป็นเก้าสิบองศานะครับอ่าเดี๋ยวเราลองดูกันชัดๆอีกสักหนึ่งเซตนะครับ อ่า ก็เลือกความหนักนะครับที่เราสามารถทำได้อยู่ในช่วง แปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับ คือถ้าดึงแล้วรู้สึกว่าโอ้ยสิบสอง ครั้งสบายๆก็ให้เพิ่มนะครับจับให้มันสั้นลงเพิ่มความยากขึ้นสักนิดหนึ่งแต่ถ้าดึงแล้วมันดึงได้ไม่ถึงนะฮะระยะที่มันควรทำก็อาจจะตึงเกินไปอาจจะต้องเพิ่มนะครับความหนักของยางนะครับฝึกเป็นประจำนะฮะอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม เซตต่อวันแล้วก็อาทิตย์ละสองครั้งรับรองว่าทำให้กล้ามเนื้อปีกของเราแข็งแรงขึ้นแน่นอนครับ